อ่ะส่วนบรรยากาศของคนที่เล่นน้ำยังมีอีกหลายที่ให้ดูนะคะ ไปกันที่เชียงรายค่ะ แพริมน้ำคึกคักเชียว ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะคะ ที่แพริมน้ำบ้านปางป่าอ้อหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลแม่กร อำเภอเมืองเชียงราย อู้คนเต็มเลยนะคะ
ครับ
อู้เต็มไปหมด แทบจะไม่เห็นน้ำแล้วค่ะ แล้วก็นี่เขานั่งกินริมน้ำการมีห่วงยางเล่นน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ทางชุมชนเขาประสานความร่วมมือกันหลายภาคส่วนมาดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ สร้างความอุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ประกอบกับสถานการณ์แม่น้ำกกที่เคยตรวจสอบพบสารโลหะหนักปนเปื้อนในน้ำเนี่ย ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเลือกจะมาคลายร้อนกันที่เขื่อนแม่สวย หรือน้ำตกขุนกร แล้วก็แวะนั่งทานอาหารคลายร้อนกันที่แพริมน้ำบ้านปางป่าอ้อตรงนี้กันแทนนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านบ้านปางป่าอ้อบอกว่าปีนี้มีคนเที่ยวเยอะกว่าปีก่อนพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ยิ้มกริ่มกันเลยนะคะทั่วหน้าเลยเพราะรายได้เยอะกว่าปีที่แล้ว ซึ่งที่นี่ก็ไม่ห่างจากตัวเมืองเดินทางสะดวกน้ำใสบรรยากาศดีนะคะ มีร้านค้าให้บริการนักท่องเที่ยว ยี่สิบแปด ร้านค้านะคะ
ครับ
ส่วนที่เขื่อนแม่สวยอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกลงมาตามซุ้มร้านอาหารหรือแพเปียกต่างๆเนี่ยก็ยังเต็มไปด้วยผู้คน
อืม
นี่คือเขาเรียกอะไรอะพี่
แพเปียก
อันนี้เหรอที่เรียกว่าแพเปียก
ใช่ ปีที่แล้วผมก็ไปเล่นที่เนี่ย
ก็ล่องๆลอยๆไปตามน้ำเนี่ยนะคะ
เออ ครับ
มาจากทั้งในจังหวัดเชียงรายแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ มากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเพื่อนเป็นครอบครัวก็มี อย่างนักท่องเที่ยวหญิงกลุ่มหนึ่งเนี่ยบอกว่ามาจากตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงราย รถตู้สามคัน ประมาณ ยี่สิบ กว่าคนตั้งใจเลย มาที่นี่เลยโดยเฉพาะเลยเขื่อนแม่สวย
ครับ
ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ไม่ได้แบบตั้งใจจะไปแวะที่ไหนแล้วก็ค่อยมาที่นี่เลยนะ ตรงดิ่งมาเลย จองล่วงหน้าไว้หลายวัน ประทับใจมาก บรรยากาศดีน้ำใสไหลเย็น ถึงแม้ฝนจะเปียกก็ยังสนุกนะคะ
อืม
จากภาคเหนือไปต่อกันที่ขอนแก่นนะคะ ที่บริเวณคลองชลประทาน แนวคลองตลอดความยาว ห้าร้อย เมตร ประชาชนเขาก็มานั่งเล่นริมน้ำพักผ่อนกัน นั่งทานอาหารกันตามโต๊ะเช่าที่มีบริการ ส่วนบรรยากาศเนี่ยเด็กเด็กเขาก็มากันนะ ลงเล่นน้ำกันในคลอง อากาศร้อนก็จริงแต่น้ำก็ช่วยให้คลายร้อนได้นะคะ พ่อค้าแม่ค้าเอาอาหารเอาเครื่องดื่ม เอาของใช้สำหรับเล่นน้ำเนี่ยมาวางขายไว้ตลอดแนวถนน สร้างสีสันแล้วก็สร้างรายได้นะคะ ทางจังหวัดขอนแก่นเขาจัดกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์ถนนข้าวเหนียวดอกคูณเสียงแคนประจำปีนี้ ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ จุดเล่นน้ำสำคัญทั้งถนนศรีจันทร์บึงแก่นนครแล้วก็ถนนข้าวเหนียว แล้วก็มีไฮไลท์ที่พี่จงก็น่าจะรายงานไปแล้วนะคะ คลื่นมนุษย์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศเข้ามาร่วมงานกันอย่างสนุกสนาน ปิดท้ายกันที่สระมรกตเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาประบางคราม ตำบลคลองท่อมเหนืออำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ เมื่อวานนี้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำกันเต็มสระมรกตเลยนะคะ เรียกเรียกว่าแทบจะชนกันอะ เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องเพิ่มความเข้มงวดดูแลความปลอดภัยแล้วก็จัดระเบียบให้กับนักท่องเที่ยว สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงแช่น้ำนะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันเนี่ยคาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สามพัน คน ส่วนตามแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลอ่าวมาหยา ก็ยังเป็นเป้าหมายหลักของนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ รองลงมาก็เป็นเกาะไม้ไผ่ ทางอุทยานเนี่ยก็จัดกำลังอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุในทุกทางไม่ว่าจะทางบกหรือว่าทางน้ำนะคะ
ครับ